สวัสดีครับ วันนี้อ๋อกว่าจะมีเวลาเล่นเนาะกลับมาพบกับ The Last of Us Part ทู นะครับผม เอ่อใน อี พี นี้นะครับผม แอฟ บี นะครับผมก็ <laughs> แอฟ บี นะครับผมเรียกว่า แอฟ บี นะครับ อ่า มันจะไป ตามหา เขาเรียกว่ารักเก่า นะ รักเก่า เพราะฉะนั้น แน่นอนครับ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่าง ป้าป้าป้าไป ถึงเราจะเปิดโหมด เอ่อ ทุกอย่างไม่จำกัดนะครับ แต่ว่า <coughs> พลังมันก็จำกัดนะครับ ไม่ได้เป็นอมตะเด้อ
I do appreciate you helping me sneak out like this.
How are you getting to the aquarium? The highway?
Can't. Too many patrols. You get spotted for sure. I'll rough it. Aquarium's due west of here. Keep following the sun, right?
I'm coming with you.
I've done this before.
Not with this many scars in the area.
Manny, please.
All right? You know best.
Hey. Thanks.
For this?
Yeah, and other stuff, you know. You're a good friend.
<laughs> Come on, Abs. You know I can't handle all this emotion.
ทางที่เราต้องไปนะครับ ก็จะเป็นเหมือนสวนน้ำเนาะ
Looks clear. Come on.
All right. Wish me luck.
When you find him, don't hit him too hard.
I'll do my best.
Seriously, watch yourself out there.
See ya.
จากนี้ไปนะครับ เอ่อ เราจะต้องเดินทางคนเดียวนะครับผม
Okay. Just
ก็คือ
follow the sunset.
เหมือนที่อาบี้พูดเลยครับ เราต้อง เดินไปตาม พระอาทิตย์ตกนะครับ เส้นทางนั้น วันนี้ผมจะไป เอ่อ เร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า เนื่องจากของเราก็ค่อนข้างจะเต็มแล้ว เราจะเก็บแค่เฉพาะ เอ่อ ในส่วนของชิ้นส่วน นะครับ
Ugh, what is that smell?
ชิ้นส่วน ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เหมือนมีเสียงยิงปืนกันนะ ไม่รู้ว่าทุกท่านได้ยินหรือเปล่า แต่ผมได้ยินนะ
Figures. Guess I'm going over that wall.
เอ่อ โอเค
Nice.
อ้าว นั่นไง นั่นไง อ้าว <laughs> ลืม ลืมกดเดิน <laughs> โอ้ย อ่า เดี๋ยวครับ เราก็ต้องเดินถอยหลังมานะครับ อ๋อ อืม มันได้ยินเสียงเรานะครับ มันอยู่ใกล้กันไม่ต้องถีบมากเลยครับ อืม อืม นี่แหละครับ ความแข็งแกร่งของแอบบี้นะครับผม
<sighs> Off to a great start.
เริ่มต้นได้ดีครับ นี่ผมยังตกใจเลยนะ ขนาดผมเล่นจบไปรอบนึงแล้วนะ ผมจำไม่ได้นะว่าไอ้ที่มันมีอะไรแถวๆนี้ ตรงนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาต อืม ความจุสร้าง ความเร็วในการหมอบนะครับผม เล็งกั้นหายใจ อ่ะ อาจจะเอาตรงนี้หน่อย โอเค อัพทีละสายไปแล้วกันนะครับ
I can make it before sunset. I better make it before sunset. What the hell?
ตรงนี้เราก็มาเจอ
Yeah, guide you right off a cliff.
รูปแกะสลักนะ เป็นศิลปะชั้นเยี่ยมเลยนะครับผม
These freaks are in our backyard.
ขอพระองค์จงนำพาวิญญาณเจ้านะจ๊ะ
Oh no. Great timing. Look at that.
เรียบร้อย
That's right.
ตรงนี้จะมีแค่สามเอ่อสี่ตัว แม่นๆไหมครับผม ไม่มีอะไรแถวนี้
That it? Yeah, that's it.
เราจะเล่นแบบสไตล์ Resident Evil เลยนะครับผม เจอแล้วยิงนะครับ เปิด อ่ะ มา ตอนนี้มีเก้าอี้ มีเก้าอี้มีอะไรมากมาย แต่ไปไม่ได้นะครับ เราก็แทรกตัวตามทางออกไปเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ ต้องหาอะไรมาปีนสินะ ไม่มีไว้ อ๋อ มันก็ปีนได้เลยโถ <laughs> อะไรวะ อึ๊ส อ่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับผม แต่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมา ตรงนี้มีเซฟนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างในจะมีอะไรนะ เรามาดูกัน รหัสตรงนี้ก็คือ หกแปด นะครับ เป็นร้านเบเกอรี่ หกแปด เก้าหก แล้วก็ แปดเก้า นะครับผม ได้หรือ เปล่า
It actually worked.
ได้จริงด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารเสริมนะครับผม แล้วก็พยาบาลนะครับ เป็น ของที่ค่อนข้าง จะมีประโยชน์นิดนึงนะครับผม ถ้าใคร ไม่ได้เล่น เขาเรียกว่าเล่นในโหมดรอบแรกแล้วกันนะครับผม
Nope.
ตรงนี้เราเข้าไปไม่ได้นะครับผม เราก็ มาเข้าอีกหลังหนึ่งแล้วกัน พยายามเก็บอาหารเสริมไว้นะครับ เพราะว่าคุณจะได้ใช้ อ่า ตรงนี้ครับมีของ น่าจะเป็นร้านขายยาจีนเนาะ ตรงนี้
God damn it. Just stay out of my way.
เหมือนมี บักซอมบี้อีกแล้วนะ นี่ครับ สองตัวครับผมตรงนี้
All right.
สองตัวถ้วน
Two down. Millions to go.
เมื่อกำจัดแล้วครับก็ ลุยต่อ อืม นี่มันจะข้ามไปยังห้องที่ เออมันเปิดไม่ได้เนาะ ตรงนี้ให้วิ่งกระโดดข้ามไปเลยครับ ปับ มับเข้าให้ แล้วก็ขึ้นไปยังชั้นบนนะครับผม อ่า เมื่อขึ้นมาตรงนี้แล้วครับผม เขาบอกให้เรา เอ่อ ลงไปก่อนนะครับ ก็คือเราจำเป็นต้องเข้าไปบูนะครับ ตอนนี้มีจดหมายอะไรบางอย่างนะครับผม
Huh.
ไม่อ่านนะครับ ไปต่อ อ้าว <laughs> ปึ๊บ อืม อืม นี่ครับ
Asshole.
เราก็เล่นของแอบบี้เนี่ยมันชอบทำให้เราตกใจนะครับ ต้องระวัง มา สำรวจบ้านหลังนี้เสร็จก็ลุยต่อเลยนะจ๊ะ อันนี้ทางเก่า โอเคครับ แล้วตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมก็สำรวจ
Martyr's Gate.
ตามทางไปเรื่อยนะ ครับผม
Truce is dead, but you just keep coming back here.
โอ้เย่
Wow.
อืม ก็เป็นเหมือน
You want peace? Easy.
เขาเรียกว่า อะไรจดหมายสันติสุข
Stay on your island. Isaac. Fuck. You turned a crazy person into a martyr.
แต่ตรงนี้มาเราก็เลือกมาตามเส้นทางที่ผมเดินเลยนะครับผม ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เราก็จะกลับมายังที่เดิมนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ก็เลี้ยวขวามาก็ถึงแล้วนะครับผม ไปได้ไหม ให้กูไปไหนล่ะ อ๋อ ให้กูปีนขึ้นไปใช่ไหม ตามพระอาทิตย์ตกดินไปเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ใคร ใคร
Check the other structures. Clear the path to Martyr's Gate.
Troy, come with me.
ไอ้เหี้ยตกใจเลยครับผมเมื่อว่าแม่งยิงกูเลยซ้ำ
Mission. Gotta get past it. Wolf here too! By those trucks!
เราเป็นทหารนะครับ เราจะไม่กลัวสิ่งใด เจอศัตรูก็ฆ่าแค่นั้น แต่ตรงนี้มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ อาจจะเล็งยากหน่อย
Everywhere. Root her out. <sighs> Whoa.
มันยังไม่เห็นเรานะครับ มันพยายามจะโอบล้อมนะครับผม เรียบร้อย
<sighs> Careful now.
ตรงนี้เอ่อทางเขาจะให้เราอ้อมไปนะครับ เราก็จะเห็นในพวกนั้น วิ่งไปวิ่งมาเยอะอยู่นะ
Damn.
อุ้ยเยอะแยะครับ เยอะแยะครับ ในเมื่อตรงนี้เขาอยากจะลองดีกับเราเราก็ขว้างระเบิดเข้าไป โอเคครับตายครับ เละผมบอกเลย
Okay. Gotta be a way through this building.
หมดแล้วครับผมตอนนี้ ฉากดนตรีไม่เร้าใจแล้วก็แสดงว่ามันไม่มีอะไรนะครับ เราก็ ข้ามตึกไป โดยมุด ซอกแคบๆเหล่านี้ นะครับแล้วก็ยังคง มุ่งไปยังพระอาทิตย์ตก
Fuck. Hope Owen didn't come this way.
รักเก่าของ แอบบี้โอเว่นนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นรักเก่าหรือรักปัจจุบันนะครับ แต่แน่ๆคือโอเว่นไม่มีเมียแล้วแล้วก็ท้องด้วยผมรู้แค่นี้ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนเราจะมาถึงรังไอ้พวกเอ่อสกานะครับ
What's all this? Of course I walked right into a scar camp.
อืม
That's sweet, in a fucked up kind of way.
<laughs> อ่ะในตรงนี้ ผมขออนุญาตทำปืนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อืม มีก็ทำนะครับ อัปเกรดไปเรื่อย ปืนสั้นนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ผมจะรีบ move ไปแล้วกันนะครับผม มา
The elders will be pleased to have a camp so close to Martyr's Gate.
Damn it. Just keep heading down.
This site is crude. It will serve its purpose.
So, should we help with the search for the runaways?
เราเป็นทหารนะครับ
Emily.
Huh?
ฆ่าแม่งเลยครับ
Ambush!
แม่ธนูแม่งไม่แรงว่ะ นั่นแหละครับ ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะบู๊กันเยอะหน่อย ผมจำได้ ฉากนี้ ลงไปได้ไหม
Scour every floor of these rooms. We're not alone.
กูอยู่นี่อ่า
Bye.
โอ้เย่
Think that came from over there!
ไอ้เหี้ยแม่งถึกนะครับ
Malcolm!
No sign of her. She's hiding somewhere.
เหวอดิมึง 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 สวัสดี เฮ้ย โอ้ สวัสดี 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 เฮ้ย ใคร ใคร อยู่นี่
Got you.
สบายๆนะครับผม จบง่ายๆ จบเร็วๆ แล้วก็ move ไปต่อเลยครับ
Just get down to the street.
อึ๊บ โอ้โห นี่นะครับ เราจะเจอกับไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์อย่านะ ไอ้ยักษ์ โอ้ย อี อีผู้หญิง อีผู้หญิงใจร้าย โอ้ย กล้ามมันใหญ่โตมันใหญ่มาก โอ้ย ไอ้สัตว์จิกหัวแม่งเลยกัดหูแม่ง อืม ทำไมวะ เออ ต่อยแม่งเลย สัตว์เอ้ย โอ้ย เอาโดน กูโดนคนที่สอง กูโดนคนที่สาม กูโดน กูโดนแล้ว กูโดน ถีบแม่ง โดน อ้าว โดนอีดอกนี่ ตบ ทุบ ตาย
Owen!
ย้อนกลับมานะครับ เมื่อสี่ปีที่แล้ว แล้วตรงนี้
Owen!
โอ้ เนื่องจากผมเล่นเร็วเกินไปนะครับผม
Hey.
มา
Everything all right?
นี่คือโอเว่นนะครับที่ เอ่อ แอบ บี้
Is this about time?
มาหา
No.
ที่ Ocean World แล้วกันนะ ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน ง่ายๆ โอเคครับ เอ่อ
So, what's up? We got orders?
ใน part นี้ ผมจะขอ
Sort of.
Sort of.
จบคลิปนี้แบบรวดเร็ว ไปก่อนนะครับขออภัยท
You know what? Just how about we hold off on the Isaac talk
ี่ จบเร็วนะในคลิปนี้ เพราะว่า
for just a minute?
เอ่อ
Owen.
ผม ต้องไปทำงานก่อนนะครับ
When's the last time you were here? Look around.
เดี๋ยวยังไง
Take it all in.
จะมารีบจัดคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครดูแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเรานะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ